ก็วันนี้อยากจะมาพูดคุย อยากจะมาพูดคุยกับ เรื่องและปัญหาและข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในเมื่อวาน
ครับ
เห็นข่าวพร้อมทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องในกรณีของ
อืม
สิบเก้า คน
อืม
และเมื่อวานเป็นส่วนของเราที่มีข่าวมา
อืม อืม
ต้องแถลงเรื่องแรกก่อนเลย แถลงเรื่องแรกก่อนเลยนะวันนี้ว่าแม่ใบกับพ่อแมนไม่ได้โดนรวบ ไม่ได้โดนจับ
อืม
ไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องใดๆมาถึงเราสองคนนะคะ สิ่งที่ถูกต้องถ้าใครที่อ่านข่าวจากท่านโฆษกเมื่อวานนี้นะคะก็คือจะมีการเอ่อเรียกสอบสวนเพิ่ม
อืม อืม
ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จาก สิบสี่ คนที่ลิสต์รายชื่อนะคะ จาก จากทาง ดี เอส ไอ แล้วก็ทางอัยการเพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
ซึ่งก็ มีเหมือนจะมีชื่อเราสองคนตามที่ข่าวเขียนนะคะ
อ่า ครับ
แต่ แต่ แต่ในตอนท่านโฆษกพูดเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ
ออกหมายอะไร
ลงลงลง ลง ลงชื่อว่าเป็นใครบ้าง
อืม
ซึ่งจะบอกว่าเราสองคนยินดีมากนะคะตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ของอัยการที่ต้องส่งเรื่องมาถึงเรา
อืม
นะคะ ทางอัยการเนี่ยก็พร้อมที่จะกำลังรวบรวม
ครับ
หลักฐานหรือข้อมูลทุกอย่างนะคะ ที่จะ
อืม
เห็นว่าเราเนี่ยเออมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้จริงๆ
อืม
แล้วก็ค่อยส่งจดหมายหรือว่า
ครับ
เรียนเชิญนะคะเรามา
อืม อืม
ไปพูดคุยสอบสวนเพิ่ม
จะบอกอย่างนี้ก่อน
อ่ะ
พ่อแมนจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องการสอบสวนเนี่ยนะครับผมสองปีที่แล้วเนี่ยพ่อแบนกับแม่ใบเนี่ยก็ได้เห็นในข่าวแล้ว ก็ไปย้อนดูได้เราได้พูดความจริงไปหมดแล้วดีแคร์ไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่คือ ใช่ คือเรื่องนี้เหมือน เหมือนเป็นแบบ เป็นเกิดขึ้นใหม่ซ้ำเหมือนตอนสองปีที่แล้วหลังจากแม่กับพ่อแมนแต่งงาน
อืม อืม
คือ คืออันนี้ต้องบอกทุกคนตรงนี้นะ พอหลังจากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และทุกคนก็ตกใจมาก
ครับ
ซึ่งสำหรับแม่กับพ่อแมนเนี่ย รู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนกับสองปีที่ผ่านมาที่
อืม
โอเค เมื่ออัยการหรือ ดี เอส ไอ ต้องการข้อมูล ต้องการตัวเราให้ไปยืนยันสอบสวนเพิ่ม
อืม
ต้องการข้อมูล
อืม
ต้องการแหล่งที่มาที่ไปทุกๆอย่างรู้ รู้หลายๆอย่างจากเราเพิ่มขึ้น
อืม
เรายินดีนะคะ เพราะว่าเราอยากไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว เพราะอย่างตัวแม่ใบกับพ่อแมนเนี่ย
อืม
เรามีหลักฐานทุกอย่าง
อืม
มีข้อมูลทางการเงินทุกอย่างนะคะที่
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยเคยมีข้อมูลตรงนี้ของเราทั้งหมดอยู่แล้ว และตัวแม่กับพี่แมนเนี่ยก็มีข้อมูลหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทุกๆอย่างจากตรงนี้ทั้งหมด ตัว ดี เอส ไอ และอัยการเนี่ยเขาเขามีเขาสืบข้อมูล
อืม อืม
ทางการเงิน
อืม
ข้อมูลทางทรัพย์สินทุกๆอย่างของ
อืม
ของ ผู้ต้องหาหรือว่าผู้เกี่ยวข้องทุกๆคนได้ทั้งหมดนะคะเอออันนี้เขาเขาหาได้ทั้งหมด
อืม อืม
ด้วยทางตัวกฎหมายเองอยู่แล้ว อันนี้เราก็บริสุทธิ์ใจมากๆที่จะให้เจ้าหน้าที่และทุกๆอย่างเนี่ยได้ตรวจข้อมูล
ครับ อืม อืม
ของเราทั้งหมดอย่างที่เคยนำเสนอไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
อ่ะแล้วก็หลักๆนะคะก็คือไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนอะไรนะคะยัง
อืม
ยังยังเอ่อโอเคอยู่ยังทำงานในทุกๆวันแต่วันนี้แม่กับพี่แมนเนี่ยตัดสินใจทั้งสองคนที่จะออกมาพูดว่าเราอยากให้ประชาชนทุกคนชาวเน็ตคนที่เกี่ยวข้องคนที่ติดตามแม่แฟนคลับนะคะที่คอยเป็นกำลังใจมาให้เสมอเนี่ยได้รับฟังจากปากแม่และพี่แมน
อืม อืม อืม
ได้รับฟังจากปากแม่และพี่แมนไม่มีการคลางแคลงใจใดๆเพราะว่าณวันนี้ในการที่แม่ต้องทำงานทุกวัน
อืม
แม่มีเจ้าภาพแม่มีเจ้าของผู้ประกอบการ
อืม
ทุกๆอย่างที่เขาแม่ก็รู้สึกว่าเขาก็คลางแคลงใจว่าเอ๊ะใบเตยใบเตยแบบไม่ได้ไม่ได้โดนรวบอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมใบเตยมางานได้ใช่ไหมหรืออะไรก็ตามแต่วันนี้ก็คือจะมาบอกให้รู้และเคลียร์ให้เห็นว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นตาม
อืม
step ขั้นตอนของอัยการตอนนี้แม่กับพ่อแม่น่ะก็
อืม
ชีวิตปกติดีนะคะตอนนี้ก็รอแค่
อืม
ทางอัยการหรือว่า ดี เอส ไอ ติดติดต่อมาส่งจดหมายมาอีกรอบเพื่อจะให้เราเข้าไปคุย
ส่งจดหมายมา
อืม
กับข้อมูลเพิ่มเติมที่
อืม
ที่ทาง ดี เอส ไอ และอัยการอยากได้จากเราอย่างที่สองนะคะที่อยากจะเคลียร์กับทุกคนก็คือใบเตยไม่ได้เป็นผู้ลงทุนนะคะใบเตยไม่ได้เป็นแม่ข่ายใดๆเลยไม่เคยเชิญชวนคนไม่เคยเชิญชวนใครนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีชื่ออยู่ในบริษัท Forex ที
อืม
ดี หรือว่ามีชื่ออยู่ในเจ้าของกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี ทั้งสิ้น
อืม
อ่ะและในส่วนของพี่แมน
ส่วนของพ่อนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูข่าวก็จะบอกอีกวันนี้นะฮะรูปถ่ายกับ ซี อี โอ คนนั้นมีนะครับในฐานะเพื่อนที่เข้ามารู้จักกันรายละเอียดน่ะเราบอกทั้ง ดี เอส ไอ แล้วก็บอกทั้งคุณผู้ชมที่ต้องการรู้ไปหลายรายการมากเมื่อสองปีที่แล้วก็คือในฐานะคนที่รู้จักนะครับผมนอกนั้นเนี่ยเป็นคนลงทุนเองด้วยนะครับผมแต่อาจจะมีภาพนะครับต่างๆเราอธิบายได้หมดทุกภาพนะครับที่เกิดขึ้นบนโซเชียล
อืม
นะครับแถมให้ด้วยนะฮะตอนที่เรื่องสินสอดอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยเขาก็ตรวจสอบถ้าคนอยากรู้นะครับก็คือมันไม่มีจริงๆนะครับถ้ามีเนี่ยพ่อแมนไม่ได้มานั่งตรงนี้แน่โดยเฉพาะผมนะเอาเป็นว่าเรารู้จักกันในฐานะเพื่อนแล้วสุดท้ายแล้วเราก็เป็นผู้ลงทุนและผมก็รู้พร้อมทุกคนในวันที่เขาเนี่ยโดนออกหมายจับว่าเขาอะทำเรื่องแบบนี้นะครับทำให้เกิดขึ้นทำให้เกิดความเสียหายเยอะแยะขนาดนี้
อืม ใช่
เราเสียใจนะแม่อันนี้พูดตรงๆ
คือคือ
สองเรื่องเลยแต่วันนี้ได้บอกนะครับเรื่องเสียใจหนึ่งเรื่องที่ใบเตยเขาบอกก็คือเรื่องที่คนอื่นคลางแคลงใจเรา
ใช
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆผมไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับหลังจากที่วันที่ไปรายงานตัวผมดูข่าวทุกวันข่าวนี้อยู่ในสมองผมทุกคืนทุกวันผมดูคอยติดตามตลอดมีผู้เสียหายเนี่ยทั้งโอ้โหหลายเรื่องมากทุกทรมานอะไรเงี้ยเราอะรู้สึก
่
ยังเป็น guilty สำหรับผมนะว่าแบบเฮ้ยผมเนี่ยต่อไปเนี้ยการที่ผมไปไหนมาไหนทำอะไรอ่ะผมต้องดูคนให้มากกว่านี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมผมเห็นใจจริงๆนะสำหรับผู้เสียหายหลายๆคนจริงๆที่แบบโดนหลอกมาจากใครก็ไม่รู้อ่ะซึ่งเราก็ดีใจที่เราไม่เคยชวนไม่เคยอะไรใครตอนนี้เราสบายใจ
ผู้เสียหายทุกคน ใช
ดี เอสไอ
่
ก็รู้ตำรวจก็รู้เพราะผมไม่เคยชวนใครจริงๆ
ใช
นะครับแล้วเราถึงวันนี้เราไม่ได้ออกมาแก้ต่างแล้วนะเรามาออกมาพูดความรู้สึกจริงๆของเราอ่ะให้คุณผู้ชมได้ฟังว่า
่
เพื่อนเราอ่ะตอนนี้ยังไลน์มาไม่หยุดเลยด้วยความเป็นห่วงเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกตรงนี้ให้จบไปเลยว่าความจริงแล้วตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา
ใช่แล้วตัวพี่แมนเองก็ชัดเจนในเรื่องของความที่ไม่ได้เป็นแม่ข่ายไม่ได้ไม่เคยเชิญชวนคน
อืม ไม่มี ไม่เคย
นะคะและไม่ได้มีชื่ออยู่ในอยู่ในบริษัท
ไม่มี
Forex ทรี ดี เลย
ไม่มีครับไม่มี่ไม่มีกล้าพูดได้แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อยากจะแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกระดับหนึ่งแต่ท่านอัย่การจะเรียกหรือ
ใช ใช
ดี เอส ไอ จะเรียกเราก็ไม่ไม่ไม่ติดขัด
เรายินดีค่ะเรายินดีไป
เพราะคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้ติดขัดเราก็ไปคนแรก
ใช่เรายินดีไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ยินดีแบบนำหลักฐานนำเอ่อเขาเรียกว่าเส้นทางการเงินหรือทุกอย่างนะคะให้ให้กับทางอัยการแล้วก็ให้กับทาง
อืม อืม
ดี เอส ไอ ได้ได้พิสูจน์ตรงนี้อีกครั้ง
และ เข้าไปครั้งต้องการความช่วยเหลืออะไรผมพอจะรู้อะไรรู้จักอะไร
ใช่
ใครที่ทำอะไรในนั้นบางคนผมสามารถรู้ได้หมดนะครับก็ช่วย ดี เอส ไอ เต็มที่แล้วก็ช่วยอัยการเต็มที่นะครับเพราะว่าคดีนี้มันใหญ่จริงๆเข้าใจ
ใช่ค่ะ